การทําลูกส้มค่ะทําฐานลูกส้มเนาะนี่เรียกฐานลูกส้มเสร็จแล้วจะทําลูกส้มก่อนค่ะจับเส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งจับเส้นที่สามทับเส้นที่สองงั้นกันค่ะโค้งไปข้างหลังโค้งปลายมาข้างหน้าแล้วก็สองสามค่ะสอดเข้าเส้นที่สามนะโอ้โหแล้วดึงค่ะไม่ต้องตึงนะคะหนึ่งค่ะเส้นที่สามประกบเส้นที่สองนะคะ เส้นที่สี่ประกบแล้วก็จับเส้นนี้ขึ้นมามีสี่ว้างลงไปหนึ่งอีกเหมือนเดิมค่ะมีในมือเรามีแค่สามแล้วใช่ไหมทีนี้เราจะทำการสอดเรียบร้อยแล้วค่ะดอกมะลิสวยง,งามโค้งมาสอดค่ะโค้งไฟลิบบินมาสอดเลย ไล่ไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะครบทั้งแปดเส้นค่ะหนึ่งค่ะเส้นที่สามประกบเส้นที่สองนะคะเส้นที่สี่ประกบให้กระชับแล้วก็กดค่ะกดเสร็จแล้วพับทำแยกแปดเส้นค่ะจับเส้นที่หนึ่งพับเฉียงเข้าไปเลยค่ะหนึ่งค่ะสอดล็อกกีบปุหลาดบกีบมะลิไว้ ลูกส้มพึ่งใบแล้วนะคะนี่จะเป็นลูกส้มแล้วพึ่งใบทีนี้เรากลับด้านขึ้นมาค่ะกลับด้านขึ้นมามีแปดเส้นเหมือนเดิมแล้วทีนี้เราจะทํากัรเรียบร้อยเป็นจีนมะลิสวยงามแล้วค่ะเป็นจีนมะลิสวยงามแล้วทีนี้เราจะสอดเก็บลิปเปียนอีกรอบทสามค่ะสอดเท้าเส้นที่สามนะโอ้แล้วตึงค่ะไม่ต้องตึงนะคะ นี่เลยค่ะสอดไปเรื่อยๆนะคะสอดตามเส้นของเขาแนวเส้นของเขาหรือหนึ่งค่ะเส้นที่สามประกบเส้นที่สองนะคะเส้นที่สี่ประกบดึงบนไปเรื่อยๆค่ะอย่าเส้นไหนเบี้ยวจะจับบิดค่ะเส้นไหนเบี้ยวเราต้องจับบิดกลับด้วยนะคะดึงเบาๆนะคะเพราะดีเส้นที่สามแล้วก็ สอดเข้าในเส้นที่หนึ่งค่ะแบบนี้สอดเข้าในเส้นที่หนึ่งค่ะแบบนี้นะแล้วก็ดึงไหมก็นับหนึ่งสองสามค่ะสามเส้นออกพอผ่านได้เส้นหนึ่งแล้วเราก็จะสอดตามกันไปเลยค่ะเราจะต้องเรีทำเป็นสี่เส้นก่อนค่ะใช้เส้นที่หนึ่งมาเส้นที่สองประกบเส้นที่นี้ก็เหมือนกันเส้นที่สองรอดเส้นที่หนึ่งมาออกเส้นที่สองค่ะ เส้นสุดท้ายเข้ารูที่หนึ่งผ่านรูที่สองอ๋ลูกส้มครึ่งใบแล้วนะคะนี่จะเป็นลูกส้มแล้วครึ่งใบทีนี้เรากลับด้านขึ้นมาค่ะกลับด้านขึ้นมามีแปดเส้นเหมือนเดิมแล้วทีนี้เราจะทําการลูกส้มครึ่งใบแล้วนะคะนี่จะเป็นลูกส้มแล้วครึ่งใบทีนี้เรากลับด้านขึ้นมาค่ะกลับด้านขึ้นมามีแปดเส้นเหมือนเดิมแล้วทีนี้เราจะทําการสามเส้นแล้วก็สอดรอดเลยค่ะนับเป็นสามเส้นก็สอดรอดเลย เขาจะออกตามแนวเส้นของเขาไปเลยค่ะเส้นที่สามแล้วก็สอดเข้าในเส้นที่หนึ่งค่ะแบบนี้สอดเข้าในเส้นที่หนึ่งค่ะแบบนี้นะแล้วก็ดึงใต้ใเส้นที่หนึ่งค่ะล,ล็อกริบบิน้นนี่ค่ะลายนี้เราไม่จําเป็นต้องใส่เรียนก่อนนะคะใส่เรียนที่หลังได้เสร็จแล้วเราก็จะทําค่ะ อันดับแรกค่ะใช้ลิบบิ้นสองนิ้นค่ะตัดความยาวอยู่ที่สามสิบนิ้วนะคะแล้วก็พับพับให้ความยาวมันเหลือบกันเดียวเขาจะหักจะยับดึงอย่าใจร้อนดึงทีเดียวค่ะต้องดึงเบาๆค่ะได้แล้วเราได้ดึงไปข้างหลังโค้งแล้วก็สอดค่ะสอดบนไปเลยค่ะวนมาข้างหน้าเลยเหมือนกันค่ะดึงแนวเส้นไปแล้วก็ การทำลูกส้มค่ะทำฐานลูกส้มเนาะนี่เรียกฐานลูกส้มเสร็จแล้วจะทำลูกส้มก่อนค่ะจับเส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งจับเส้นที่สามทับเส้นที่สองหนึ่งค่ะสอดล็อกกีบปุหลากแบบกีบมะลิไว้จะกีบให้ตึงไล่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งแปดเส้นเหมือนกันค่ะ สอดวนไปเลยอย่าดึงตึงนะคะสามเส้นแล้วก็สอดรอดเลยค่ะนับไปสามเส้นก็สอดรอดเลยเขาจะออกตามแนวเส้นของเขาไปเลยค่ะอันดับแรกค่ะใช้ลิบบิ้นสองมิลค่ะตัดความยาวอยู่ที่สามสิบนิ้วนะคะแล้วก็พับพับให้ความยาวมันเหลือกันอยู่สี่เส้นที่สี่พับ อดใถ้าลูกส้มครึ่งใบแล้วนะคะนี่จะเป็นลูกส้มแล้วครึ่งใบทีนี้เรากลับด้านขึ้นมาค่ะกลับด้านขึ้นมามีแปดเส้นเหมือนเดิมแล้วทีนี้เราจะทําการเดี๋ยวเขาจะหักจะยับดึงอย่าใจร้อนดึงทีเดียวค่ะต้องดึงเบาๆค่ะได้แล้วเราได้ เรียบร้อยแล้วค่ะดอกมะลิสวยง,งามค่ะพาดลงพาดบนซ้ายนะคะทีนี้พาดลงเส้นที่สามค่ะแล้วก็พาดวนไปเรื่อยๆเลยนะคะจับพาดวนไปหลอดค่ะวงปลายมาข้างหน้าแล้วก็สอดนี่เลยค่ะเรียบร้อยแล้วทําการดึงค่ะการพาดค่ะจับหนึ่งเส้นหนึ่งขึ้นมาแล้วก็นับไปสามหนึ่งสองสาม เรียบร้อยเป็นจีนมะลิสวยงามแล้วค่ะเป็นจีนมะลิสวยงามแล้วทีนี้เราจะสอดเก็บลิปเปียนอีก,อกรอบยังกันไปเลยค่ะเรียงกันไปเลยนะถ้าได้เส้นหนึ่งแล้วเราจะะสอดง่ายค่ะเขาจะเรียงเส้นไ้เลยสอดล็อกเลยค่ะสอดล็อกตามแนวเส้นเหมือนเดิมค่ะสามรู ออกรูที่สามค่ะนี่ค่ะเรียบร้อยแล้วกลายเป็นผลส้มแล้วเส้นที่สามแล้วก็สอดเข้าในเส้นที่หนึ่งค่ะแบบนี้สอดเข้าในเส้นที่หนึ่งค่ะแบบนี้นะแล้วก็ดึงให้แล้วค่ะเราดึงให้กระชับนะคะทีนี้ดึงให้กระชับค่อยๆดึงนะคะอย่าดึงแรงเดี๋ยวเขาจะยับเห็นไหมคะนี่ขนานดะยืดวบายืาดเบาแล้วนะ,ะดึงเบาๆนะคะอย่าดึงแรงดึงเบาๆค่ะ เราต้องดึงเบาๆนะคะแล้วจะจัดลีบที่หลังดึงเบาๆนะคะอย่าดึงแรงดึงเบาๆค่ะเราต้องดึงเบาๆนะคะแล้วจะจัดลีบที่หลังเดี๋ยวเขาจะหักจะยับดึงอย่าใจร้อนดึงทีเดียวค่ะต้องดึงเบาๆค่ะได้แลยอะไรได้ไม่ต้องตึงนะเส้นสุดท้ายเราจะตอสอดยากเหมือนกันค่ะ ดึงปตามแนวแล้วก็โค้งลิบบินโค้งปลายริบบินมาข้างหน้าเหมือนกันค่ะสอดบนไปเลยนี่ไงคะ่ะที่ยายที่บอกว่าเส้นแรกอย่าดึงให้ตึงเพราะเส้นสองเส้นสุดท้ายจะสอดยากอันดับแรกค่ะใช้ลิบบินสองนิ้ค่ะตัดความยาวอยู่ที่สามสิบนิ้วนะคะแล้วก็พับพับให้ความยาวมันเหลือบกันอยู่ไม่ต้องตึงนะเส้นสุดท้ายเราจะตัสอดยาก เหมือนกันค่ะดึงไปตามแนวแล้วก็โค้งลิบบินโค้งปลายลิบบินมาข้างหน้านอยู่ประมาณหนึ่งนิ้วคะ่ะ <ล cover> แล้วก็พับครึ่งเลยนะคะแล้วก็พับครึ่งเลยนะให้ความยาวอีกด้านหนึ่งคะ่ะยาวกว่ากันอยู่ประมาณหนึ่งนิ้วคะ่ะไม่ต้องตึงนะ <marble> เส้นสุดท้ายเราจะต่อสอดยากเหมือนกันคะ่ะดึงไปตามแนวแล้วก็โค้งลิบบินโค้งปลายลิบบินมาข้างหน้าสอดล็อกเลยค่ะ สอดล็อกตามแนวเส้นเหมือนเดิมค่ะสามดูนี่ค่ะหนึ่งสองสามออกห่วงที่สามค่ะเส้นสุดท้ายที่นี้ดึงให้กระชับค่ะดึงเบาๆนะคะดึงให้กระชับดึงเบาๆค่ะหนึ่งค่ะเส้นที่สามประกบเส้นที่สองนะคะเส้นที่สี่ประกบ เรียบร้อยแล้วค่ะดอกมะลิสวยงามน,นะคะกลายเป็นผลส้มแล้วผลส้มกลายเป็นผลส้มเนี่ยเราก็จะไปตัดเลยนะคะนี่เป็นดอกมะลิสวยงามแล้วค่ะนี่ก็เหมือนกันเส้นที่สองรอดเส้นที่หนึ่งมาออกเส้นที่สองค่ะเส้นสุดท้ายเข้ารูที่หนึ่งผ่านรูที่สองออกเนี่ยเรา